มาสูบน้ำใส่สาพร้อมครับพี่น้อง แต่ว่าใส่ดางว่านแหพร้อม สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะครับ นาของล้อเล่นสไตล์อีสานนะครับเนาะ ได้พาพี่น้องออกไป เล่นเลาะทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ไปเบิ่ง หมู่นะครับหมู่มาแต่ ทั้งแต่ต่างจังหวัดนะครับมาเล่นน้ำกันเลยพาออกไปกินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ พอดีมีสายอย่างนั้น ไป ตกตะไคร่นะครับใส่ตะไคร่เพราะว่าจะ ทันเขาบ่นะครับ หรือว่าเขาใส่แล้วก็ เขาก็เป็นรุ่นตอนที่เขายามนะครับเนาะ แต่เขาไปเบิ่งตอนที่เขายามกันเลยนะครับ เล่นท่งเล่นท่าบรรยากาศดีครับ เบิ่งผักหญ้าขายุง มืออึดครับมืออึดกินครับผักกาดขาวห่อ กินกับหอยแครงนี่หมดเท่านั้นครับ หอม แล้วท่านปุ่นกำลังลง อัน เอาปลาครับ เดี๋ยวนี้มาถือตะไคร้แล้วท่านครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ อ่ะพี่น้อง นี่ วันนี้ใส่ตะข่ายดักปลาครับวันนี้ ใส่ตะข่ายปลา ดางปลา นะที่ยามแล้ว ออกมาเลาะเรียนทุ่งเรียนท่า ตะข่ายก็ขาด อ้าวติดแล้วบ้านนี้
ผมเสร็จแล้ว ผมไปแส่
เอาโอ้ง่ายบ้านนี้
บ่หลุดมือสะบอกเลย ว่าหนูอยู่ใส่กับบ้านใส่กับ
เอาจัดมาหนึ่งตัวแล้ว มาหนึ่งตัวแล้วเมื่อนี้ ตะข่ายก็ขาด ด่างก็ขาด จัดหนักเอาใส่ได้ไว้ดีนั่นนะเอาถืออีกหมานหมานหมาน ฝ่ามือหนึ่งเลยนี่ ได้แป๊บเดียว <laughs> ได้แป๊บเดียวได้เลยนี่ <laughs> เอาใส่ดีๆซักไว้ดีๆ ติดอีกมันหมานอีก บ่ได้ดังขึ้นด้วยผลเนาะ ถือมองห่างๆกันแล้วนี่ เวลาใส่วัดพุ่นนะ ที่ดีเนี่ย
ด่างมันลง
มันบ่มีอันลูกตัวกลัว สักดีๆดึงตึงๆนะ เสียกันนะ บ่ดึงขึ้นติดตัวนี่ฟังนี่ ขาดแล้วเนาะ
ขาดแล้วเนาะ
เอานั่นแหละ
จะกินได้บ่ได้มัน บาดทุกคนละมัน
<laughs> เมื่อวานนี่ก็ตัวหนึงมื้อนี้ก็ตัวหนึง เอาไปเผาไปเผาบ่เนี่ย ปลาจอยปลาบ่ได้กินเนี่ย เซียน
ได้สด
บรรยากาศริม สระนะครับเป็นศาลาริมสระ มันออกมาหน้าอีกมือหนึ่ง มาใส่ตะข่ายปลา ใส่บดวนครับได้แล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ ตอนใส่กับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับตอนใส่ <laughs> เพราะว่า มันใส่ก่อน มาเอาตอนยามเลยครับตอนได้เลย เอายอยอดังกันนี่ โอ้ติดอีกแล้ว
อยากมุ้งน้ำอยากกินปลาอยากมุ้งน้ำอ่ะ
เออ เราดังขาด ไอ้ดีๆเนี่ยบ้านเนี่ยมันติดน่ะ มาแล้วมาแล้ว30 นาทีผ่านไป แต่งดังให้ดี ไล่เนี้ยนี่ กอเบ็ดนี่ไหมกอเบ็ดนี่ มาแล้วมันตัวหัวคำ เชฟ
อยากในน้ำแม่แม่
เชฟกำลังล่างปลาเลยเชฟ
ดวบเนี่ย สมจริง
เนี่ย
ไปครับกินเผาปลา
นั่น เขากินน้ำกัน20 คนตัวประมาณ2 กิโลเลยล่ะสุดยอดแล้วครับตอนนี้ เอาเรียบร้อยแล้ว โอ้
โอ้
คู่กับเปลี่ยนทอง
ไปหดกลางน้ำ
เก็บ เก็บอะไรคู่เปลี่ยนทองมันนี่ไหม
นี่เล่นแม่ลงเลยเด้อ
เนี่ยกูไม่เลย
เดี๋ยวเอามาให้เล่นมื่นก็ไม่ต้องไป เกินยังไง
นี่แหละตุ้มปลาเนี่ย
โอ้
ตำมะฮุงก็มีตำมะฮุง
ไปน้องว่าไม่ไปหรอกคัน ไปยังไง ไปน้องว่าผู้ใดว่า
ทีมงานกำลัง
ลูกแฮ
ย่างเลี้ยงเผาปลา
ไปที่เขาว่านฟ้า ลง
อันนี้กำลังย่าง
เกี่ยว
ว่า ใครเนี่ย
ไข่อ้วน
ใครเตะ
ใช่แล้ว
โอ้โหหมดมัน เรือก็ได้
โอ้ตัว ใส่แต่ที่แรกเลย
เออธรรมดา
ก็ยังเปล่าตัวก็หากันตัวบ่หาเนาะ
ตัวเดียวกินลูกร้านเพียบ
ปลาพอสุดเด็ด
เอา
พอแล้วเนี่ยสุกแล้วปลาน่ะ
ตัวละ2 โลนะปลา
ไปใส่อีก หากันไปโยนอีก
โอ้ เดี๋ยวก็มาดอกแต่ติดถึงก็ติด
แล้วก็ตีอีกปลาไหล มันจะปลาไหล เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับ
มันนอนแหละ ว่ากับไม้เกาเมียเนี่ยแล้ว
ตำบักหุ่งก็มี
เราว่าแม่รับด้วยจังไงถ้ามันน้อยแล้วมันก็รับเด้ล่ะ
เด็กน้อยกับมวนพ่อเด็กน้อยอย่าเล่นดิน เอามานี่ก็อย่าลืมนะครับเนาะ ติดตามกันที่เรานะครับเลาะเล่นสไตล์อีสานนะครับเนาะ มาสูบน้ำใส่สาพร้อมครับพี่น้อง แต่ว่าใส่ด่างว่านแหพร้อม อันนี้ครับพี่น้อง ก็อย่าลืมนะครับเนาะคือเก่านะครับเนาะ การเลาะเล่นสไตล์อีสานนะครับฝากพี่ฝากน้องแล้วนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ